สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับ เอ แล้วก็น้องกะทิเช่นเคยนะครับในทุกๆวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับกับรายการสาระพันไลค์ครับ
ใช่ค่ะ สาระพันไลใช่ค่ะ
ซึ่งวันนี้นี่ก็คือวันปิยมหาราชนั่นเองครับ
ซึ่งในวันนี้นะคะเป็นวันที่ปวงชนชาวไทยจะร่วมกันรำลึกถึงพระมหากษัตริย์นะคะผู้เป็นที่รักนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วต้องบอกว่าในรัชสมัยของพระองค์เนี่ยต้องถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการพัฒนาของสยามประเทศเลยนะเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยต้องถือว่าเป็นช่วงในการล่าอาณานิคมของบรรดาประเทศตะวันตกครับประเทศไทยเราก็ถูกต่างชาติเนี่ยเข้ามาเยอะเหมือนกันแต่ด้วยพระปรีชาสามารถด้วยสายพระเนตรที่กว้างไกลเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะรอดพ้นจากการเป็นอาณานิคมจากการล่าอาณานิคมของประเทศตะวันตกแล้วก็ยังทำให้เราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมหลายสิ่งหลายอย่างที่พัฒนาไปไกลมากด้วยครับกะทิ
อ่ะ อืม ใช่ค่ะแล้วด้วยพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนะคะที่มีการพัฒนาให้ประเทศไทยของเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองจึงทำให้เป็นที่รักของปวงชนชาวไทยจนมีการถวายพระราชสมัญญานามว่าสมเด็จพระปิยมหาราช
คือพระนามของท่านเนี่ยเหมือนกับรัชกาลที่ห้านี่ท่านเป็นพระปิยมหาราชก็คือเป็นพระมหากษัตริย์ที่เป็นที่รักของประชาชนนะคะแล้วก็ท่านได้ไปเยี่ยมราษฎรในท้องถิ่นทุรกันดารโดยที่ปลอมพระองค์ไปประพาสต้นอะไรต่างๆนานาเนี่ยทำให้มีความใกล้ชิดระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนแล้วก็เป็นที่รักอะค่ะก็จะเรียกเหมือนกับท่านเป็นพระบิดาหรือว่าเป็นเ, เรียกว่า พระพุทธเจ้าหลวงนะคะหรือว่าเป็นที่พึ่งของราษฎรนะคะอันนี้ก็ไม่แปลกที่ว่าพระองค์จะมีพระนามหลายๆพระนามที่เป็นเหมือนกับเป็นที่รักของประชาชนตามความเชื่อของคนไทยที่ไปกราบไหว้รัชกาลที่ห้าหรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะก็นิยมที่จะไปในวันอังคารหรือวันพฤหัสเพราะเนื่องจากวันอังคารนี่เป็นวันประสูติของท่านคือวันอังคารแล้วก็มีสีชมพูใช่ไหมคะวันพฤหัสนี่ก็เหมือนกับว่าเป็นวันครูอะค่ะคือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่ท่านจะ โปรดดอกกุหลาบสีชมพูดังนั้นคนที่ไปกราบไหว้นี่ก็จะเลือกในวันอังคารหรือวันพฤหัสแล้วก็นำดอกกุหลาบสีชมพูไป บูชาท่านนะคะ หลักฐานจดหมายเหตุนะคะแต่การเสด็จยุโรปเองเนี่ยพระองค์ท่านก็ยังมีคำปฏิญาณที่ให้ไว้กับต่อหน้าพระสงฆ์สามข้อนะคะอย่างข้อที่หนึ่งเนี่ยท่านจะไม่เปลี่ยนไปนับถือศาสนาอื่นก็คือจะนับถือพระพุทธศาสนาข้อที่สองก็คือท่านจะไม่ไปร่วมประเวณีกับสตรีอื่นจนกว่าจะกลับถึงพระนครเลยแล้วก็ข้อที่สามคือท่านจะไม่ เสวยสุราหรือน้ำจันทร์ให้เสียกิริยาแล้วก็ยังตักเตือนพระราชโอรสว่าการดื่มสุรานี่อาจจะทำให้ เสียสติปัญญาหรือว่าอะไรพวกนี้นะคะท่านก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่ว่าท่านไม่โปรดเสวยน้ำจันทร์นะคะ
อืมนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ไม่เคยรู้เลยค่ะว่ารัชกาลที่ห้าเนี่ยพระองค์ท่านทรงเป็นต้นแบบของผู้ที่ไม่ดื่มเหล้านะพี่เอ
ใช่แล้วครับสำหรับพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับที่เคารพบูชาพระองค์ท่านเนี่ยน่าจะเอาเป็นแบบอย่างนะ
ค่ะ ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยโอ้ยได้แบบว่าเขาเรียกว่ามี พระราชกรณียกิจมีสิ่งต่างๆที่มาจนถึงทุกวันนี้เยอะมากอย่างสถานที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน
ใช่ค่ะ ที่ที่กะทิแล้วก็พี่เอยืนอยู่นะคะ นั่นก็คือโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าค่ะ โอ้โห เป็นไง เสียงดูตื่นเต้น <laughs> ฟินน่ะ
พอมาโรงเรียนนายร้อยหน่อยแล้วทำแบบว่าอยู่ๆทำหน้าสวยหน้าเด้งขึ้นมาเลยทีเดียว
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เปิดหมวกก่อน เปิดหมวกก่อน ไม่ใช่พี่เอคือโรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนที่ฝึกชายชาติทหาร
ลา
ผู้หญิงบอบบางอย่างหนูเนี่ยมีโอกาสมาน้อยไง
อ่า
พอได้เข้ามาปุ๊บก็รู้สึกว่า เนี่ยแหละ
กระชุ่มกระชวย
เราจะได้รับความรู้ต่างๆ ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเพิ่มเติมมากขึ้นแน่นอน
มีความรู้สึกว่าจะเจอเนื้อคู่ว่าอย่างนั้น
สารพันไลสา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 สารพันไล
นี่ไงมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
นี่กะทิแนะนำให้รู้จักก่อนนี่พี่คิมนะครับร้อยเอกกนกเจริญชัยประกิตนะครับอ่าวันนี้นี่พี่คิมก็จะมาเรียกว่าเป็น
ะ ค่ะ อ่า เล่นหนังเกาหลี
ฮะไม่ใช่
อ่ะโอ้โห
ไม่ใช่ครับ
เหมือนพระเอกซีรีส์
พี่คิมแค่เป็นคนที่ไม่เคยฝึกออกแดด
ครับ
<laughs> จริงๆก็ฝึกเหมือนคนอื่นใช่ไหมพี่คิม
เหมือนกันครับครับ
แต่ว่าผิวเราขาวใช่ไหมพี่คิมถ้าเกิดหน้าที่ตำแหน่งที่นี่พี่คิมทำหน้าที่ดูแลส่วนไหนฮะ
ครับ อ่าครับก็จะสอนด้วยแล้วก็
สอนอ๋อสอนด้วย
ดูแลด้วย
ดูแลด้วยนะครับในเรื่องของการฝึกต่างๆการศึกษาต่างๆในส่วนการศึกษาครับ
เออ ครับ ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วครับของโรงเรียนนายร้อย
อ่าปีนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปีแล้วครับ
โอ้โห
ไม่น้อยนะ
ก็ยาวนานพอสมควรครับ
ใช่ คืออยากอยากทราบว่ารัชกาลที่ห้าเนี่ยนะคะ พระองค์ท่านทรงมีความเกี่ยวข้องยังไงกับสถานที่แห่งนี้นะคะพี่คิมคะ
ถ้าเกิดพูดกันจริงๆแล้วนะครับพระองค์ท่านก็ถือว่าเป็นผู้ให้กำเนิดนะครับโรงเรียนนายร้อยแห่งนี้นะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยโรงเรียนนายร้อยเนี่ยจะอยู่ที่กรุงเทพนะครับกำเนิดพร้อมกับกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์
ครับ ครับ อืม
ซึ่งเป็นทหาร คู่กายของพระมหากษัตริย์นะครับ
ครับ
อืมค่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ได้ชื่อว่าโรงเรียนนายร้อยนะครับ
อืม
ช่วงนั้นประมาณ วันที่หนึ่งตุลานะครับสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด
ค่ะ
โอ้โห
ก็จัดตั้งกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภขึ้นมา
ครับ อืม
เราคงเคยได้ยินกับคำว่านักเรียนนายร้อยหุ่นไล่กานะครับ
อ่าเคยได้ยินมาบ้าง
ตรงนั้นครับหรือว่าทหารสองโหลซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเรามีแค่ยี่สิบสี่คนเอง
อ่า
ชื่อน่ารัก
ยังยังยังน้อยมาก
<laughs> ก็เลยก็เลยเป็นที่มาของชื่อทหาร
มากอ่ะ
ใช่ครับแต่ก็ยังไม่ได้นับเป็นปีของโรงเรียนนายร้อยเพราะว่าเป็นแค่เพิ่งกำเนิดยังไม่เป็นรูปแบบของโรงเรียน
สองโหลอ่าฮะ ครับ อ่า
นะครับจนมาห้าสิงหาสองพันสี่ร้อยสามสิบนะครับ
อืม
ครับ
เป็นกำเนิด Cadet School Cadet ก็คือ
อืม
นักเรียนนายร้อยนะครับ school ก็คือโรงเรียน
อ่าฮะ ครับ
ก็ถือว่าเป็นการกำเนิดโรงเรียนนายร้อย
อืม
ครับ
ครับก็นับตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปีถ้าเกิดนับว่าการทหารแล้วนะครับผู้นำหรือผู้บังคับบัญชาเนี่ยถือว่าเป็น
ครับ
ผู้ที่สำคัญในการกำชัยชนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการออกรบการทำงานอะไรต่างๆนะครับ
อ่า ครับ
โรงเรียนนายร้อยถือว่าเป็นสถาบันที่ผลิตผู้นำนะครับเขาเรียกว่านายทหารหลักแล้วกันนะครับของประเทศเพราะฉะนั้นผู้นำหน่วยทหารต่างๆก็จะถูกคัดสรรนะครับผลิตมาจากโรงเรียนนายร้อยเพื่อรับประกันความสำเร็จของงานต่างๆ
ครับ ครับ อื ม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปีแล้วที่แห่งนี้ล่ะครับ ที่ที่มาอยู่ที่นครนายกนี่
ต้องขอ
กี่ปีแล้ว
พูดถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ทรงมองการไกลเห็นว่าที่แห่งนี้มีพื้นที่กว้างเหมาะแก่การฝึกฝน
ครับ ครับ
นักเรียนนายร้อยนะครับให้เป็นผู้นำก็จึงย้ายโรงเรียนจากกรุงเทพนะครับมาที่นี่เมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับ
ก็เกือบสามสิบปีแล้ว
เกือบสามสิบ ปีซึ่งสมเด็จพระเทพนะครับอันทรงพระราชดำเนินนำข้าราชการและนักเรียนนายร้อยนะครับเข้าพื้นที่ที่ตั้งแห่งนี้นะครับ
ครับ ครับ แสดงว่าที่นี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ถือว่าเราสองคนได้ได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับ ให้เข้ามาพูดคุยแล้วก็จริงๆมันมีหลากหลายอาคารมาก
มีเยอะมากครับที่นี่
อย่างอย่างอย่างด้านหลังนี่ก็ผมอ่านแล้วเนี่ยผมว่าก็มีเรื่องราวน่าสนใจใช่ไหมพี่คิม
ครับตัวนี้ก็จะเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์หนึ่งร้อยปีนะครับของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าก็จะบอกถึงนะครับประวัติความเป็นมาและ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็เกียรติประวัติต่างๆของศิษย์เก่าที่จบจากสถาบันแห่งนี้ครับ
สาสารพันไร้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  เรื่องราวดีๆที่รอเธออยู่ ให้ลองมาดูเรื่องราวน่ารู้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ เราจะเอามาให้ดู
พี่คิมคะ พอเข้ามาถึงปุ๊บ หนูสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง <laughs> เรื่องราวประวัติทำไมพี่เออะไร
อึ้งไงอึ้งสัมผัสได้อะไรเนี่ยสัมผัสอะไรได้
เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่เขาได้เก็บเอาไว้ประวัติศาสตร์ที่เขาได้เก็บเอาไว
อ๋อ
ครับ
้
แสดงว่านี่คือที่ที่รวมทุกเรื่องของการทหาร
ครับก็
ของประเทศเราไว้เลย
จะว่างั้นก็ว่าได้นะครับที่นี่ก็เป็นชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ
เออ ครับ
ค่ะ
หนึ่งร้อยปีโรงเรียนนายร้อย นะครับ
อืม
ก็อาคารนี้ก็จะประกอบด้วยสามชั้นนะครับเป็นตึกทรงโดมด้านบนเป็นรูปดาวห้าแฉกขอไล่ตั้งแต่ชั้นแรกเลยดีกว่า
ครับ อ่าโอเค
อ่า
นะครับชั้นแรกเนี่ยก็จะบอกถึงนะครับประวัติ กำเนิดของโรงเรียนนายร้อยคร่าวๆจนถึงปัจจุบันแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีโซนของนักเรียนนายร้อยต่างประเทศนะครับซึ่งเราเนี่ยได้ทำโครงการร่วมกับโรงเรียนนายร้อยต่างประเทศ
อืม ครับ
มีการส่งนักเรียนเราไปเรียนที่เกาหลี
เออ
ญี่ปุ่นอเมริกานะครับฝรั่งเศส
ครับ
แล้วก็อีกหลายประเทศนะครับ
ค่ะ
ก็จะจัดโชว์มุมไว้นะครับเครื่องแต่งกายหรือว่านักเรียนนายร้อยดีเด่นนะครับ
อื
ก็มีรุ่นหนึ่งนะครับเรียนที่อเมริกาก็ได้ที่หนึ่งของชั้นกลับมา
ม โอ้
นะครับ
อ๋อ
ก็จะมีจัดแสดงไว้นะครับ
ครับ
ส่วนชั้นสองนี้นะครับก็จะเป็นเกียรติประวัติศิษย์เก่านะครับซึ่งมุมที่เราเห็นนี้นะครับก็เป็นความสำเร็จของ
อ๋อ
ค่ะ
ศิษย์เก่าของเราที่ได้ ขึ้นถึงตำแหน่งผู้บริหารในระดับประเทศนะครับเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม ก็คือเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับซึ่ง
มีทั้ง
ซึ่งตอนนี้มีทั้งหมด
สิบเอ็ด ท่านแล้วนะครับ
สิบเอ็ด ท่านนะครับ
ในปัจจุบันนะครับ
อ่า
ส่วนโซนด้านฝั่งนู้นนะครับก็จะ
ครับ
ค่ะ
เป็นเกียรติประวัติทหารไทยนะครับเป็นเกียรติประวัติที่ผู้นำนะครับที่ผลิตออกจากสถาบันแห่งนี้นะครับไปออกรบทำศึกนะครับ
ครับ
ต่างๆส่วนชั้นสามนะครับก็จะเป็นการจัดแสดงเกี่ยวกับอของส่วนพระองค์นะครับในพระบาท
ค่ะ
อืม
สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
ผู้ทรงกำเนิดโรงเรียนนะครับแล้วก็ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ
ครับ
ที่ท่านทรงเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์สอนนักเรียนนายร้อยเราครับ
โอ้ท่านทรงมาเป็นอาจารย์ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้
ก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับ
เออเป็นพระกรุณาธิคุณอย่างสูงเหมือนกันนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ทุกคนเลยนะครับ อย่างอย่างอย่างที่นี่เนี่ยเอ่อเราเปิดให้คนนอกเข้ามาเยี่ยมชมมาศึกษาไหมฮะ
ใช่ครับเปิดครับก็ทุกวันนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้
อืม
จันทร์ถึงอาทิตย์ได้เลย
นะครับ ได้เลยครับตรงนี้ครับ
กี่โมงถึงกี่โมงบ้างคะ
แปดโมงเช้าถึง สิบหกศูนย์ศูนย์ สี่โมงเย็นครับ
แต่ว่าผมจะบอกว่าความน่าสนใจเนี่ยของโรงเรียนนายร้อยไม่ได้อยู่เพียงแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับอันนี้เป็นคือที่รวบรวมประวัติศาสตร์แต่ว่า โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นทั้งที่อยู่ที่กินที่นอนที่ศึกษาของบรรดานายร้อยที่จะออกไปเป็นผู้นำทางการทหารของประเทศเลยแต่กว่าที่นายร้อยแต่ละนายจะเท่ได้ขนาดนั้นเนี่ยเขาผ่านการฝึกการอยู่การกินการนอน
ใช่เลย
การเรียนรู้ยังไงบ้าง
อ่ะ
เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเจาะกันครับว่าวิธีการฝึกความเป็นผู้นำเนี่ยเขาต้องทำยังไงถึงสามารถออกมาเป็นนายร้อยที่สมบูรณ์แบบได้ขนาดนั้น
อืม
พี่คิมพาผมไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เลยครับเดี๋ยวเราพาไปพบกับเจ้าหน้าที่ตัวจริงเลยดีกว่าที่ว่าดูแลนักเรียน
นะ ที่ดูแลเลย อ่
คือแบบ
โดยตรงเลย
า
คลุกคลีอยู่กับนายร้อยเลยใช่ไหมคะ
นะครับ ได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดเลยครับตอนนี้
อ๋อ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ครับ
สาสารพันไร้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 เรื่องราวดีๆที่รอเธออยู่ ให้ลองมาดูเรื่องราวน่ารู้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่เราจะเอามาให้ดู Let me let me go เรื่องที่คุณเคยสงสัยนั้นอยู่ไม่ไกลไม่ไกลสาระรออยู่ข้างหน้า Let me let me go ออกไปดูออกไปกันไปด้วยกัน
พี่ดำคะแล้ว กิจวัตรประจำวันของนักเรียนนายร้อยเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้างคะในแต่ละวัน
ครับก็สำหรับในช่วงแรกคือเวลาตื่นอาจจะตื่นเรียกเราจะตื่นมาเวลา ศูนย์ห้าหนึ่งห้าก็คือตีห้าสิบห้า
ต้องเป๊ะเลยใช่ไหมครับ
ศูนย์
ตีห้า
ใช่ครับ
ห้า
สิบห้า
ตีห้าสิบ
โดยจะมีแต่ปลุกครับจะมีแต่ปลุก
อ๋อ
อ๋อ
ครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการออกกำลังกายครับออก
ออกมาวิ่ง
ครับ
กำลังกาย
ออกมาอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ครับจะเป็นการ
วอร์มวอร์ม
เลือกได้ไหมครับว่าออกกำลังกายแบบไหนหมายถึงว่าตัวนักเรียนเองครับเราสามารถเลือกได้ไหมวันนี้ไม่อยากวิ่งขอเป็นโหนบาร์แทนอะไรอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับจะเป็นการกำหนดจากเอ่อ นักเรียนบังคับบัญชาครับ
อ๋อ
ครับผม
ว่าวันนี้จะให้ทำอะไร
ครับ
ครับ
อืม
ครับหลังจากนั้นก็จะเป็นภารกิจส่วนตัวเวลาศูนย์หกศูนย์ศูนย์ก็คือหกโมงเช้า
อ่ะหลังจากทำภารกิจส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยปั๊บหลังจาก
ค่ะ
ก็จะเป็นภารกิจส่วนรวมครับเป็นส่วนรวมของเอ่อ
นั้นก็คือ แต่ละกอง
ระเบียงต่างๆ
ครับ
นะครับบริเวณด้านล่างกองร้อย
ฮะ
ค่ะ
ต่างๆเนี่ยครับนะครับ
เช่น
กวาดเช็ดถู
อืม
อ๋
ต่างๆนะครับ
อ๋อดูแลสถานที่บริเวณ
ใช่ครับ
อ
ที่ที่เขาได้อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ก็คือเหมือน ใช่ครับเหมือนดูแลบ้านตัวเองแล้วก็
อืม
เป็นความรับผิดชอบส่วนรวมที่จะต้องทำครับผม
ครับ
และนี่เมื่อกี้ก็ที่เห็น
เออ ครับ
ตอนเดินผ่านอ่ะ เห็นว่าบางคนใส่เสื้อแบบเป็นชุดทหารแบบสีเดียวกันเรียบๆแต่อีกคนบางคนใส่แบบกะทิอย่างเงี้ยคือเป็นการแบ่งชั้นปีหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
อ๋อตาตามภารกิจครับอย่างวันนี้คือที่ใส่ชุดฝึกพรางเนี่ย
ครับ
เป็นชั้นปีที่สาม
ฮะ
ซึ่งมีการเรียนเอ่อวิชาทหาร
ค่ะ
ครับก็จะเป็นการใส่ชุดเอ่อเครื่องแบบฝึกพราง
เออ แต่ถ้าเป็นชุดที่แบบเนี้ยบๆหล่อๆอันนั้นคือ
อ่าคือไปเรียนตามที่ส่วนการศึกษาตามปกติครับ
อ๋อแสดงว่าคือชุดพรางเนี่ยคือชุดภาคปฏิบัติภาคภาคสนามว่ากันเถอะ
ใช่ครับ ครับครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะ อ่าแต่ถ้าเกิดเรียนแค่ในห้องเรียนก็เป็นชุดปกติชุดสีเรียบไป
ครับ ครับใช่ครับ
อ๋อ
อืม
ทานข้าวกี่โมงผมสงสัยมากตื่นตีห้าสิบห้าเนี่ยฮะ
ก็ทานข้าวเจ็ดโมงเช้าครับถึงเอ่อเจ็ดโมงครึ่งครับ
ให้เวลาครึ่งชั่วโมง
ครับใช่ครับ
ทหารเวลาเห็นในหนังเคยเห็นไหมอ่าเขาต้องมีแบบเขาเรียกขัดฉากใช่ไหมฮะ
เข้าเข้าค่ายมา
อ่าครับ
พี่หมวด
ก่อน
ครับ
อ่าต้องทำไหมฮะ
แต่ต้องทำในเอ่อเขาเรียกว่าระบบฉากครับจะทำเฉพาะ นักเรียนชั้นปีที่หนึ่งที่เพิ่งเข้ามาหรือเรียกว่านักเรียนใหม่ครับ
อ๋อเหมือนกับเป็นการฝึก
เป็นระบบการฝึกฝนใช่ครับ
ฝึกฝนก่อน
ทำแค่เหมือนเหมือนน้องใหม่อย่างเดียว
ครับ ใช่ครับ
ใช่ละลาย
เพราะ
ใช่ครับ
พฤติกรรมละลายพฤติกรรมโอ
ปีอื่นไม่ต้อง
ครับผม
้แล้วก็คือพอทานข้าวเสร็จอะไรเสร็จก็ถึงจะแยกย้ายกันเข้าห้องเรียน
ครับ
อ๋อ
ระยะเข้าเรียนก็หลังจากเคารพธงชาติครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
เอาก็แสดงว่าหลังแปดโมงไปแล้ว
ครับใช่ครับ
อย่างอย่างเมื่อกี้ที่ที่เราเห็นเดินสวนสนามผ่านกันมาอันนี้ต้องก็เป็นกิจวัตรหนึ่ง
ใช่ครับทุกเช้าครับ
ชักอยากเห็นว่าว่าบรรดานักเรียนนายร้อยเนี่ย
ครับ
เวลาเขาเรียนนี่ขนาดนี่ขนาดเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่ได้เข้าเรียนนะครับยังยังต้องเป็นระเบียบต้องมีเวลากำหนดต้องเข้มแข็ง
ครับ ครับ
ขนาดนี้ อยากรู้ว่าเวลาเข้าเรียนเนี่ยมันจะเป็นยังไงผู้หมวดพาผมไปหน่อยได้ไหม
ครับได้ครับ
เนอะงั้นห้องเรียนอยู่ทางไหนฮะ
เรียนด้านนู้นครับส่วนการศึกษา
อ่ะ
อ่า
งั้นไปเลยครับผู้หมวดครับไป
ต่อแถว
เฮ้ย
เอ๊ะ
กะทิเดินดีๆสิ
อย่าเพิ่งดิยังไม่ได้ก้าวเลย
ไปเลยครับพี่หมวดครับ
ครับ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยครับ กะทิได้ยินพี่ไหม
ได้ยินค่ะ
พันไร้สาสารพันไร้เรื่องราวดีๆที่รอเธออยู่ ให้ลองมาดูเรื่องราวน่ารู้
ให้การเรียนการสอนในวิชายุทธศาสตร์ มีข้อเสนอแนะยังไงครับ เมื่อเมื่อบรรยายเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนเขียนชื่อเขียนนามสกุลเขียนหมายเลขไว้ เราจะส่งนะครับรวบรวมนะตอนไปส่ง
ออกไปดูออกไปกันไปด้วยกันสารพันไลค์ สารพันไลค์เป็นยังไงมายังไงตามกันไปสารพันไลค์ สารพันไลค์ สารพันไลค์สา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 สาร
ขออนุญาตนะครับ
โอ้
เรามาดูกันครับเวลานักเรียนนายร้อยเข้ามาเรียนหนังสือกันเขาจะมีอะไรบ้าง
ทำไมกระเป๋ามันดูสมบุกสมบันมากเลยอะคะ
เป็นกระเป๋าที่ได้รับจากพี่มาครับมอบเป็นรุ่นต่อรุ่นมา
อ๋อ
สืบทอดสืบทอด
ครับ
มันเอาเหมือนให้กระเป๋าอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋ออันนี้ก็จะมีมีเป็นชีตนะครับ
ครับ
ในนี้ก็จะมี กาวนะครับ เอาไว้ดม ไม่ใช่เอาไว้เอาไว้ติดนะครับโอ้แต่ว่า
ไม่ใช่ ก็คือก็คือกระเป๋านักเรียน
ไม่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 นี่นี่นี่คือสิ่งที่
ทำไม
นี่คือสิ่งที่นักเรียนนายร้อย ติดตัวครับ ผมให้ดูนี่ครับ พระบรมฉายาลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
การสอนนักเรียนนายร้อยกับสอนนักเรียนธรรมดา
นักเรียนปกติ ทั่วไป
กับสอนหนังสือแบบข้างนอกทั่วไปต่างกันไหมครับอาจารย์
ต่างมากเลยค่ะ
ตรงไหนบ้างครับ
ต่างกันเป็นไงคะ
อืมคือเนื่องจากว่าเขามีเวลาอยู่กับเราน้อยเพราะว่าหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะต้องไปฝึกต่อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องพยายามทำทุกวิถีทางให้เขาเนี่ยได้รับความรู้ในช่วงเวลาที่อยู่กับเราเนี่ยให้มากที่สุด
ครับ คือมันมีเวลาจำกัด
ใช่ค่ะถูกต้องเพราะฉะนั้นเราจะต้องกระตุ้นเขาตลอดเวลาให้เขารับสิ่งที่เราสอนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า ถามหน่อยสิครับ เรียนหนังสือกับฝึกอันไหนยากกว่ากันครับ
ยากคนละแบบครับยากทั้งคู่แต่ยากคนละแบบอย่างเรียนมันจะไม่เหนื่อยครับมันจะเหนื่อยสมอง
อ่า อ่า
ฝึกฝึกมันจะเหนื่อยร่างกายครับ
อืมเหมือนต้องใช้
อ๋อมันจะล้า
ใช้พลังครับ
พลังใช้แรงเนาะ
ทำไมถึงเลือกที่อยากเข้ามาเรียนที่โรงเรียนนายร้อยทำไมถึงอยากเป็นทหาร
ครับ ก็มีอุดมการณ์แต่เด็กครับ คือบ้านผมเคยอยู่ที่ จังหวัดนราธิวาสนะ
ครับ
ค่ะ
ก็ได้เห็นทหารปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ตอนเด็กครับ
อืม
ก็เลย คิดอยากจะเป็นตั้งแต่ตอนเด็กครับ
เป็นความใฝ่ฝันของเรา
ครับ
วันนี้เราเข้ามาก้าวแรกแล้ว ความรู้สึกของเราคือ
ก็ ภูมิใจครับพ่อแม่ก็ภูมิใจครับ ก็ คิดว่าน่าจะ ลงภาคใต้
ไป
สุดยอดเนาะ
ดูแลรักษาความสงบ
อุดมการณ์
ครับ
นะครับ สุดยอดมากครับคุณอานนท์ครับขอบคุณมากครับ
ใช้ได้เลย ขอบคุณค่ะ พี่นี่เป็นนักเรียนหรือว่าเป็นนายทหารคะเนี่ย
อ๋อพวกผมเป็นนักเรียนครับ
หืมทำไมนักเรียนแต่งตัวกันอย่างนี้อะคะ
ก็เป็นชั้นปีที่สี่ที่เป็นนักเรียนบังคับบัญชาแล้วก็เข้าหน้าที่ครับในวันเสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อ คือเหมือนแบบเราต้องตรวจตาดูความเรียบร้อยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับใช่ครับก็จะแบ่งเป็นแบบผมเนี่ยก็จะเรียกว่าผู้ช่วยในฐานเวรตรวจวินัยกองพันครับก็จะมีทั้งหมดสี่กองพันก็จะมีสี่คนแบบผม
อืม
ครับแล้วก็จะมีแบบคนนี้ก็จะมีแค่คนเดียวคือดูดูแลทั้งสี่กองพันเขาเรียกดูแลทั้งกรมนักเรียน
ใหญ่สุดนี่ใหญ่สุด
ครับใหญ่
เนี่ยเวลาเราเป็นเหมือนเป็นผู้ช่วย ใช่ป่ะคะผู้ช่วยนายทหารใช่ไหมที่ต้องตรวจตาดูแลความเรียบร้อย
ครับ
เราเคยเห็นวีรกรรมแสบๆอะไรของแบบน้องๆหรือเพื่อนๆบ้างไหมคะ
คือแบบคิดถึงบ้านมากครับก็เลยนัดกับเพื่อนว่าต้องโทรกลับบ้านให้ได้ครับจะทำไงก็ต้องแอบไปครับแอบไปเนี่ยคือไปกับเพื่อนสองคนใช่ไหมครับใช้วิชาที่เรียนมาเลยครับวิชาทหารครับตอนไปนี่ก็ประมาณ ตีสองครึ่งต้องรอให้ทุกคนหลับแล้ว
อ๋อ
ตอนนักเรียนใหม่ครับก็ คือถ้าเป็นนักเรียนใหม่นี่คือไม่สามารถที่จะทานขนมได้ครับ
อ่ะ
พวกผมก็แอบ โทรสั่งขนมมาครับ
เอ๊ะโทรสั่งจากไหน
นะครับใต้กองร้อยนี่แหละครับ
<laughs> เขาเรียกว่าแม่ค้ารู้เห็นเป็นใจว่างั้น
ครับผม
อ่ะแล้วไงต่อ
ก็โทรสั่งแล้วก็ให้เขามาทิ้งไว้ที่ ถังขยะอะไรอย่างเงี้ยครับมัน ไม่ได้ทานมานานนะครับพอทีนี้แบบเราก็ต้องแอบแล้วก็ต้องรู้จักเอาตัวรอดครับ ก็ต้องให้เนียนก็แบบทิ้งไว้ในถังขยะแล้วก็ตีสองตีสามก็มาหาหาหาดู
อ๋อ
ตอนนั้นอยู่ชั้นปีที่หนึ่งครับ เวลาตีห้าสิบห้านี่คือต้องลงมารวมแถวครับ แล้วก็ตอนนั้นลงมาไม่ทันครับ ก็มาพบพี่ชั้นสี่ตอนตอนเย็นครับ
อืม
ก็ให้วิ่ง
ก็มีแบบคือแอบไปนอนอะไรเงี้ยครับอย่างสมมติเพื่อนเขาทำความสะอาดกันจะมีบางคนที่แบบว่า แอบไปนอนหลับอยู่อะไรประมาณเนี้ยครับ
หรอ
ครับก็เคยเคยมีแอบไปแอบไปตรวจเจอบ้างอะไรเงี้ยครับก็ทำโทษครับ ตาม concept ที่ว่าผิดมาเป็นฟันครับความสัมพันธ์คงเดิมครับ
ไอ้ยะ
ก็การที่ได้มาเป็นนักเรียนนายร้อยก็รู้สึกภาคภูมิใจครับอันดับแรกเลยภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจครับที่ได้ ทำหน้าที่ ได้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินครับว่าเกิดมาชาติหนึ่งเนี่ยเราทำหน้าที่นี้ก็ถือเป็นการตอบแทนที่ดีที่สุดแล้วครับ
อืม
ภาคภูมิใจครับ แล้วก็รู้สึกว่าได้ทำหน้าที่ของลูกที่ดี ครับ
อ๋อ
เป็น เป็นที่ภาคภูมิใจของครอบครัวครับ
ครับผมภูมิใจมากครับเพราะว่าโรงเรียนนี้สอนให้รู้จักคำว่าอดทนครับ
รู้สึกภาคภูมิใจครับเพราะว่าในการเรียนของนักเรียนนายร้อยได้มีโอกาสดีครับที่ได้เรียนกับ ทูลกระหม่อมอาจารย์ครับคือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
อ่ะ ค่ะ
ครับทำให้เราแบบ มีแรงบันดาลใจในการที่จะ ศึกษาเล่าเรียนหาความรู้เพื่อจบไปทำงานครับ
เป็นเหมือนแบบว่าเป็นฝันที่เป็นจริงครับเพราะว่า ตอนเด็กๆก็ฝันอยากเป็นทหารไว้อยู่แล้วครับแล้วก็ได้มาเป็นก็ มันเป็นยิ่งกว่าฝันครับ
เราอาจจะแบบอิจฉาเพื่อนข้างนอกที่ได้เรียนมหาลัยอะไรเงี้ยครับเฮ้ยเขามีเวลาว่างมากกว่าเขาสบายกว่าเขาอาจจะตื่นสายกว่าเราอะไรเงี้ยครับแต่เมื่อเราแบบได้ถูกปลูกฝังในหลายๆด้านครับก็ทั้งทั้งความเป็นอยู่ทั้งระเบียบวินัยหลายๆอย่างก็สอนให้เรารู้ว่าที่เราต้องมาอยู่ในระเบียบวินัยอ่ะเพราะว่าเราต้องรับภาระหนักในอนาคตเนี้ยครับ
สิ่งที่เรามาทำครับมันก็เป็นสิ่งที่มีความหมาย เพราะว่าเมื่อเราจบไปแล้วก็ต้องออกไปดูแลประเทศครับ ไปรับผิดชอบความสงบของประเทศ ฉะนั้นถ้าเผื่อหน้าที่ตรงนี้ทหารไม่เสียสละก็คงไม่มีใครมาทำแล้วครับ
ที่นี่เนี่ยนอกเหนือจากเป็นโรงเรียนแล้วเรายังมีความสนุกอย่างอื่นอีก
เรายังมี อีกหลายอย่างนะครับไม่ว่า
ที่นี่เนี่ยนอกเหนือจากเป็นโรงเรียนแล้วเรายังมีความสนุกอย่างอื่นอีก
เรายังมี อีกหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการตามพระราชดำรินะครับเศรษฐกิจ
มี ค่ะ
อ่า
พอเพียง
ครับ
แล้วก็มีโรงสีพระราชทานที่สำคัญนะครับก็คือสถานที่ท่องเที่ยวของเรา
อืม นี่ไงอ่า
นะครับ
อืม
อยากไปไหม
จะถามว่าอยากไปไหมหนูบอกไปแล้วว่าใจหนูรัก
อ่า <laughs> ถ้างั้นเนี่ยรีบขอบคุณพี่คิมตรงนี้ก่อนเลย
พี่ครีมขอบคุณค
พี่คิมขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณ
โอ้ครับได้ครับ
่ะ
มากครับส่วนตอนนี้นะครับได้เวลาแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปลุยกันครับไปดูกันว่าโรงเรียนนายร้อยจปรแห่งนี้เนี่ย
ค่ะพี่
สถานที่ท่องเที่ยวเขาเนี่ยจะสนุกขนาดไหนลุยครับไปก็บอกมาทางเนี้ย
หรอมีอะไรบ้างอ่ะ
ไม่ใช่ก็หานี่ไงเจ้าหน้าที่นี่ป่ะนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้พันครับ
สวัสดีครับ
ผู้พันผมจะหาคนแนะนำที่ท่องเที่ยวในเนี้ยครับ
อ๋อผมผมเนี่ยครับดูแลในด้านของการท่องเที่ยว
ผู้
และอย่างที่โรงเรียนนายร้อยนี่มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างอะคะ
คนเดียว มีเยอะถ้าจะพูดถึงเรื่องของ adventure หรือว่านันทนาการสันทนาการการ
ครับ
walk rally การผจญภัยในป่าในเขา
อ่า อันนี้ก็มี
ยังมีก่อนที่เราจะไปเที่ยวในด้านของ
มีค่ะ
adventure นะครับในเรื่องของกิจกรรมทางน้ำอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
เราควรจะน่าจะต้องสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทางนักเรียนนายร้อยข้าราชการให้ความเคารพนับถือ คือพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือ
อ๋
อ๋อ
ที่ตรงนี้มาประดิษฐานอยู่ณศาลาวงกลม
อ
ออกไปดูออกไปกันไปด้วยกันสารพันไลสารพันไลเป็นยังไงมายังไงตามกันไปสารพันไลสารพันไลสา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 สารพันไล
ที่นี่นอกจากอากาศดีแล้วเนี่ยความสนุกนี่ยังหลากหลายนะผู้พันเนาะ
ครับ ที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ย
ถ้า ถ้าเกิดนับเนี่ยในใน adventure ตรงนี้มีอะไรบ้างอะถ้าเกิดเอาแบบไล่ๆไปทีละอย่างทีละอย่าง
มีเด่นๆของเราตรงนี้ก็มีเลื่อนข้ามลำน้ำ
ครับ
อืม
นะครับ มียิงธนู มีบีบีกัน
อืม
มีเพนบอล
อ่า ครับ
มีจักรยาน
ฮะ
อืม
นะครับ และตอนนี้เราเพิ่มมามีของ เอ ที วี รถ เอ ที วี
อ๋อ
อือืม
นะครับแล้วก็มีพวกกระโดดหอ
ครับ
โรยตัวหน้าผาจำลองนะครับ
อือหือ
หรือว่าจะเป็นการยิงปืนด้วย เทคโนโลยีสูง
อืม
นะครับ หรือเราเรียกกันเล้งสามพัน
อืม
นะครับ เป็นคล้ายๆเป็นเกมเกมหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ที่ในการฝึกใช้ในการฝึกส่วนใหญ่จะใช้ในการฝึก
โอ้โห
แต่เราเราก็มาเปิดให้กับนักท่องเที่ยวด้วยครับ
ครับใครที่คิดว่าเรื่องเรื่องทหารหรือว่าแม้กระทั่งโรงเรียนฝึกทหารเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่ไม่เกี่ยวกับเรานี่ ไม่จริงละมาได้เลยมาได้ละนะตรงนี้ขอบคุณมากครับผู้พันเดี๋ยวผมจะลองหาไปหากิจกรรมทำบ้างนะฮะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ยินดีครับ
พาพี่เอไปโดดหอตัวเปล่าค่ะผู้พันเดี๋ยวจะพาไป
และอย่าลืมขอปืนสักกระบอกหนึ่งนะครับ
เฮ้ย
เรื่องราวดีๆที่รอเธออยู่ ให้ลองมาดู ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ เราจะเอามาให้ดู Let me let me go เรื่องที่คุณเคยสงสัย นั้นอยู่ไม่ไกลไม่ไกล สาระรออยู่ข้างหน้า Let me let me go ออกไปดูออกไปกันไปด้วยกันสารพันไล สารพันไล เป็นยังไงมายังไงตามกันไปสารพันไล สารพันไล
ถ้าเกิดเรามาที่นี่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับกันทีครับ
ค่ะพี่เอ
แล้วก็ขับรถเลยมาหน่อยนะจากโรงเรียนนายร้อย
อ่ะ
เราก็จะมาถึงตรงนี้ครับนี่คือโรงเรียนเตรียมทหารนั่นเองครับซึ่งถือว่าเป็น
เตรียมทหารใช่ค่ะ
โรงเรียนที่เตรียมความพร้อมของนายทหารทุกเหล่าทัพแล้วก็รวมถึงตำรวจด้วย
ใช่ จะมีทหารเรือทหารบกทหารอากาศแล้วก็นายตำรวจ
ใช่แล้วครับซึ่งแน่นอนครับที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีสัญลักษณ์นะครับของทุกเหล่าทัพเลยนะฮะอย่างด้านหลังตรงนี้เนี่ยอันนี้จะเป็นเรือหลวงท่าจีน
ค่ะ อ่ะ
อันนี้ของทหารเรือ
ใช่ค่ะ
นะครับด้านนู้นทหารอากาศครับเป็นเครื่องบินขับไล่
อ่า
อ่าส่วนด้านนู้นของทหารบกครับก็จะเป็นรถถังนะฮะเพียบเลย
ใช่ค่ะพี่
แล้วก็ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยตอนนี้เขากำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างอยู่
จะเป็นเป็นรูปของเป็น
เป็นเหมือนกับฮอเป็นเฮลิคอปเตอร์แล้วก็เหมือน
ช่วยช่วยตัวประกัน
อ่าเป็นเหมือนการโรยตัวช่วยตัวประกันนั่นเองนะครับนะฮะก็จะเป็นสัญลักษณ์แล้วก็นอกจากนั้นที่นี่เนี่ยก็ยังมีสถานที่สำคัญแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายเลยด้วยครับ
ช่วยตัวประกันใช่ค่ะ เมื่อเรามาถึงโรงเรียนเตรียมทหารแล้วนะคะคุณผู้ชมสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะเราก็ต้องสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้ค่ะพี่เอ
ครับ
นั่นก็คือพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่ห้านะคะที่พระองค์ท่านทรงเป็นผู้พระราชทานให้กำเนิดการทหารสมัยใหม่ค่ะ
อืม ใช่แล้วครับแล้วนอกจากนั้นสถานที่แห่งนี้ก็ยังมีศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ด้วยครับ
ค่ะรวมไปถึงศาลสองมหาราชนะคะพี่เอ
ใช่แล้วครับซึ่งภายในก็จะมีเป็นพระบรมรูปนะครับของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับซึ่งถือว่าเป็นกษัตริย์ที่ทรงกู้ชาตินั่นเองอืมถือถือว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวหลากหลายมากมายครับฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ
สารพันไร้สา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 สารพัน ไร้สาสารพัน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 ไร้ เรื่องราวดีๆที่รอเธออยู่ ให้ลองมาดูเรื่องราวน่ารู้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ เราจะเอามาให้ดู Let me let me go เรื่องที่คุณเคยสงสัย นั้นอยู่ไม่ไกลไม่ไกล สาระรออยู่ข้างหน้า Let me let me go ออกไปดูออกไปกันไปด้วยกันสารพันไล สารพันไล เป็นยังไงมายังไงตามกันไปสารพันไล
คุณผู้ชมครับบริเวณที่อยู่ด้านหลังของเอกับกะทินะครับตรงนี้เราเรียกว่าอนุสรณ์สถานโรงเรียนเตรียมทหารครับเป็นที่รวบรวมแล้วก็รำลึกถึงรายชื่อของผู้ที่เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติทั้งสี่เหล่าทัพซึ่งทั้งหมดเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนเตรียมทหารครับ
ใช่ค่ะ และสถาปัตยกรรมที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปวงแหวนที่จะรวมทั้งสี่เหล่าทัพเข้าด้วยกันค่ะ เราจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ของตรากองทัพไทยนะคะ รวมไปถึงตราจักรดาวที่เป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียนเตรียมทหาร ลงมีสัญลักษณ์ของทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ รวมไปถึงตำรวจค่ะ และสิ่งที่เราเห็นควบคู่กันไปนะคะ นั่นก็คือประติมากรรมที่ตั้งอยู่ทางด้านหน้า จะมีเก้าอี้ กระบี่ กระเป๋า หมวก รวมไปถึงธงชาติไทยค่ะ
และที่สำคัญไปยิ่งกว่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือไฟที่อยู่ด้านหน้าที่เป็นสีทองนะครับไฟดวงนี้เราเรียกว่าไฟนิรันดร์กาลครับเป็นไฟที่ทำให้เราเนี่ยระลึกแล้วก็นึกถึงผู้ที่เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติครับ ถึงแม้ว่าวันหนึ่งร่างกายของพวกเขาอาจจะดับสูญไป แต่ความดีที่พวกเขาสร้างไว้จะยังคงสว่างอยู่ในใจพวกเราทุกคนตลอดกาลครับ